ยินดีต้อนรับเข้าสู่ A to Z ชาวไร่ และตอนนี้ผมได้ทำการเข้าควบคุมช่องนี้ไว้ทั้งหมดแล้ว
เออคือมึงกับกูก็คนเดียวกันน่ะมาช่วยกันพากทำมาหากินนะ
เอาเหรอโอเค และในคลิปนี้ผมจะใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อย ชั่วโมงหรือ สี่ วันเต็มๆ ในการเอาฮีโร่อักษร E และอักษร F เข้าป่าให้หมดทุกตัว ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องทำ โดยในคลิปนี้เราตั้งใจอัปเกรดและพัฒนาคุณภาพของวิดีโอให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่พร้อมจะดูความสนุกมันฮาใน A to Z The Series แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่
ต้อง
Richman Shop เท่านั้น
เติมได้อีกหลายเกมด้วยนะ
และฮีโร่ตัวแรกที่ผมจะเล่นในซีรีส์นี้ก็คือเอลหวานเอ้ยเอลสุนายพรานผู้ใหญ่ยิ่งมาพร้อมกับปืนที่ยิ่งใหญ่ขนาด ห้าสิบหก เขาเดินทางมาที่ทุ่งหญ้าโซวาน่าแห่งนี้เพื่อล่าสัตว์เขาซูมแม่นมากแม้กระทั่งผีเสื้อตัวเล็กๆก็ไม่อาจรอดไปจากกระสุนของเขาได้เพราะว่าเขาจะตัดฉากที่ซูมไม่โดนออกเกมนี้ช่างแปลกยิ่งนักทั้งสองทีมไม่ฟาร์มกันเลยหรือไง
ชวนบวกเลนกลางกันแบบยับยับ
และในขณะที่ผมล่าสัตว์อยู่ในป่านั้น minimap มีข้อมูลที่บ่งชี้ว่าเรียวมาเพื่อนของผมอยู่ในอันตรายผมไม่ลังเลที่จะเดินมาช่วยและเก็บทางด้วงได้สำเร็จแต่แล้วนี่คือสิ่งที่คนดีๆอย่างพวกเราได้รับมันมาโดยตลอด
Last
กูจะไม่ซ้อนมึงอีกต่อไป
ไปเลยเวนเลียวมะ
วอหนึ่งเรียกวอสองฉันได้กินดอกไม้แถวนี้ระวังอย่าเผลอไปเหยียบมันล่ะเดี๋ยวโดน nerf
ปาดขวาเพื่อหวังผล
ฉากนี้ใครก็ได้บอกผมทีว่าทำไมในขณะที่กิลเดอร์ปา skill stun มาใส่แก๊กถึงไม่ติด stun และสามารถดึงเข้ามาได้หรือว่าแก๊กตอนควักโซ่มันเป็นอมตะงั้นหรือนี่โอ้พระเจ้า
และนี่คือ combo stun ของฝั่งตรงข้ามโอ้โหเอากูไปเล่นที่บ้านด้วยเลยไหม
เอลซูป่าก็ฟาร์มเร็วดีเหมือนกันนะเนี่ย skill สองเพิ่ม
damage แป๊บเผลอแป๊บ
เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงกลางเกมจังหวะนี้ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้มารอดแต่ในขณะที่ฉันกำลังจะซูมแบบหล่อเท่นั้นกระสุนดันด้านซะก่อน
เอาใหม่ทีเข้าหัวเยเดอร์แอคจัด
เต็มเต็มขอซูมอีกครั้งคราวนี้ยัดไปที่หัวกระบาลของวาวไฮและเพื่อนของผมดึงลูเจียนมาได้
อืมอร่อย สู้แม่งหมดไม่สนลูกใคร
เอื้อตัวแตกและนี่คือสิ่งที่ผมสงสัยมาตลอดชีวิตการเป็นนายพรานว่าถ้าเราซุ่มแปะอยู่ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามจะมองจะรู้จะเห็นตัวเราหรือไม่เรามาพิสูจน์กันเลยคิกซี่คุงเออโทษทีนะ main เอลสู patch หน้าหาตัวใหม่เล่นนะเพื่อนฝากลูกเมียข้าด้วยกฎข้อแรกในการเล่นเอลสูจากแสนเซิร์ฟเราจะไม่กดโจมตีธรรมดาจนกว่าเพื่อนร่วมทีมจะด่า
ซูมมันเข้าไปซูมอย่างเดียวเท่านั้น
และในฉากนี้เพื่อนผมดึงทางด้านของกิลเดอร์มาได้แต่ว่า flicker ไปโดนทางด้านของคริกซี่เข้าผมยิงและสะบัดซูมมั่วๆไปโดนจากนั้นเลียวมาก็พุ่งตัวมาเก็บไปทั้งหมดและตอมกุศลตีของผมก็สั่งให้พิมพ์คำนี้นี่คือโอกาสในการขึ้นบ้านของพวกเรามีมาลอสเดินต้มเตี้ยมเข้ามา
ขออนุญาตซูมแบบหล่อเท่ไปหนึ่งทีนะครับ
จากนั้นแก๊กทีมเราก็ top form อย่างมากดึงมาได้หนึ่งตัวสวยงามครับผมแต่น่าเสียดายที่ครั้งนี้ทีมเรายังไม่สามารถจบบ้านเขาได้อย่างสมบูรณ์ครับ แต่แล้วต่อมแห่งความอยากรู้อยากเห็นของผมมันก็กลับมาทำงานอีกครั้ง คราวนี้ผมจะล่าแวนด้วยมือเปล่าเฮ้ย
อ้าว ไปดีกว่า
ผมเดินมาตีป้อมขวาเพื่อแก้เขินและเราสามารถทำสามทางได้สำเร็จครับผม แต่เหมือนแกร็กทีมเรายังไม่พอใจเขาอยากได้สี่ทาง
อะไรวันนี้
พอเลี้ยวมาเห็นความปรารถนาของแก๊กแบบนั้นแล้วเขากดยอมแพ้ในทันทีครับผม
ไอ้ฝันกูจะรั่ว
และนี่คือการขึ้นบ้านของเมนเอลซูเราจะไม่เอาตัวเข้าไปยิงใกล้ๆนะครับ
เราจะซูมเอาไกลๆแบบนี้แหละเท่ดี แต่ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะขยับมาใกล้ๆเราขึ้นเรื่อยๆนะเออ
มือจะ
ฝันดีฮาฟู ฟูพังฟูเมงมึงโดน nerf แน่ซ่า
สวัสดีครับสุลาวัน แล้วก็ชนะจนได้และฮีโร่อักษร E ตัวต่อไปที่ผมจะเล่นก็คือเอ็นตุนเนื้อโกเบ เกมนี้เปิดตัวเปิดใจด้วยการลากนาตาย่ามาตำแบบช่ำๆเมนเอนโซช่วยบอกผมทีว่านี่มันตีเบาอยู่แล้วหรือเปล่าเวลสอง
ทำไมตีไม่เข้าเลยวะ กว่าจะได้นาตาย่านี่หืดขึ้นคอกันไปเลย
และตานี้ offlane ผมนิสัยดีมาก เขายืนเลนสู้ฮาเตะไม่ค่อยได้ก็เลยพูดขอโทษด้วยความจริงใจ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องมาเดินเกมที่เลนล่างก่อนเพราะว่าเรื่องของฝั่งตรงข้ามนั้นช่างเย้ายวนใจ และฉากนี้ผมคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วแต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น และฉากนี้ผมพยายามอย่างสุดชีวิตเลย ที่จะเก็บน้องเอรินให้ได้ เธอมี flicker หนึ่งครั้งแต่ก็ไม่เป็นไรผมตามได้ แต่ในที่สุดเขาก็ควักสิ่งที่ไม่คาดคิดออกมานั่นคือลูกแก้ว และนั่นส่งผลทำให้ผมตายอย่างอนาถ และในขณะที่ผมล่าสัตว์อยู่ในป่าลึกอีนางนั่นมันก็มาอีกครั้งนางรินมาทำอะไรแถวนี้ เธอไม่มีลูกแก้วแล้วล่ะสินะ <laughs> เดี๋ยว
ทำไมมันแรง
ขนาดนี้วันนี้ไอตัวขี้โกง เข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเกมเราตามอยู่ แปดต่อสิบ และถ้าคุณงงกับเทนว่าฟิกมาไถแท้งเราทำไม ผมก็งงเหมือนกัน และผมจะตอบแทนมันด้วยการ
สูตรรูเตียว
สวัสดีไวเลตตั้งแต่สมัยเด็กที่ร้านเกมซอยจรัญเจ็ดสิบห้า นั้นเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะ ฉันขอบคุณเธอจริงๆที่ช่วยตีมังกรแสงให้ฉันนะ
จูบูจูบูรอซื้อแกงจะไปแรงได้ไงรถของพี่ก็มาได้ใจก็เป็นจะจะมันเลย
ศัตรูเหลือแค่สามเรามีกันสี่ยังไงโอกาสชนะไฟนี้สูงมาก บวกต่อไปอย่าได้หยุดยั้ง เริ่มต้นที่นาตาย่ากันต่อ จากนั้นล่อไปที่น้องเอลิน ฉันขอจัดการ ฉันมีความแค้น
กวาดเขียว
อ่าแล้วตอนนี้รูปเกมเริ่มดีขึ้นนะฮะทีมเราสกอร์เริ่มนำแล้วนะครับผมอยู่ที่ สิบแปดต่อสิบสี่ฮะและตรงนี้มีเทน
อยากเดินเลยจ้ะมือขอฟาดหน่อยแม้ว่าเราจะฟาดเขาแบบไม่ค่อยเข้าก็ตามนะครับ
แต่ถึงแม้เราจะพลิกสกอร์กลับมานำได้แต่ late game ก็สู้เอรินไม่ไหวอยู่ดี
แล้วก็แพ้
โมโหขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
รอบนี้มาตราตึงโซ่ใส่น้องอลิสกันบ้างนี่ตัวเล็กยกง่ายแบบเบาสบาย เอล เอส น่ารักอ่ะ
อย่ารอช้ากับผมไปต่อกันที่ฮายาตูกันเลยทีเดียว
นี่รอบนี้เรามีซานิตโรมิงเป็นคนช่วยทำ damage ด้วยนะครับไปไหนละพนุ่มแล้วนี่กูเดินมาเลน
จะ
carry อีกแล้วเหมือนแค้นอะไรกันมานะอ๋อเกมที่แล้วกูโดนเอลินตบ
เพราะฉะนั้น carry ฝั่งตรงข้ามเกมนี้ อย่าหวังว่าจะรอด โอ้ว้าวพลังแฝงอันนี้ก็เด้งเลือดดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่งั้นผมคงตายไปแล้วละจังหวะนี้เฮ้ยจะแบบโอ้โห
กูยังเอาตัวไปรับป้อมมาอีก แต่ก็รอดมาได้เฉยครับผมคุณผู้ชม
ฮีโร่ตัวนี้นี่ยิ่งเล่นก็ยิ่งเข้ามือนะครับคุณผู้ชมเอาแล้วกูจะคว้างไปไหนเนี่ยและหนึ่งในความสามารถของ skill สองเอนโซเวลาใครติดโซ่แล้วเนี่ยเราจะมองเห็นเขาตลอดเวลานะฮะคิวเลนแกไม่รอดแน่
บอกเลยว่าสภาพเดียวกับลิงวัดหนังตอนโดนเอนโซแก้ทางครับผม กูเจ็บมาเยอะครับ
และนี่คือฉากที่แอดมินเพจ อาร์ วี ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ผมรูดด้วย ulti เข้าไปขโมยยาหลังป้อมแล้วก็เคาะหัวน้องอลิสอย่างเลือดเย็น เข้าสู่ช่วงกลางเกมครับฉากนี้ผมโดนเปิดด้วยคูนายบิดแล้วก็เลยลูด ulti สวนกลับคืนไป เงาแวบๆนั่นคงจะเป็นคิวเลนนะสินนะ ผมซิกแซกไปทางซ้ายจากนั้นก็โยกกันไปโยกกันมา สุดท้ายก็เก็บ kill มาได้แบบเกือบตุย และฉากนี้ขอตั้งชื่อว่า Skibidi of the Yone ผมเสียใจมากๆที่น้องอลิสปฏิเสธความรักจากผม และผมแค่ต้องการในเมื่อน้องอลิสไม่รับรักผมก็ไม่เป็นไร ฉันยังมีฮายาเตะอีกหนึ่งคนแท้ๆ จะหนีไปไหนละจ๊ะนางเอลิน แกทำฉันเจ็บแสบมากเกมที่แล้ว
เกมที่แล้วกูเล่นโตโล่หลังจากนั้นผมก็เล่นอย่างโยนเลยครับ หลอนจัดๆไม่รู้ว่าช็อตนี้เนี่ยทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยทำทำไมเนี่ยกูงง
ว่าไงนะนายต้องการบวกอย่างนั้นเหรอ ฉันมาเพื่อสิ่งนั้นอยู่แล้วเพื่อน ขอแค่บอกมาฉันจัดให้ได้หมด เดี๋ยวกูจะแตก กูไปก่อนเลยครับ กูไม่อยู่แล้วครับผม
โอ้โหรอดเฉยครับน้อง
และใช่ครับเกมนี้พวกเรามี carry อย่างคาเฟนี่ที่เล่นดีมากๆ ไม่ว่าเราจะโยนขนาดไหนก็ตามเขาก็ยังแบกไหวขอบคุณจากใจจริงๆ
ๆชนะจนได้
และฮีโร่ตัวต่อไปที่ผมจะเล่นก็คือน้องเอรินป่า บอกเลยว่าฟาร์มช้าสุดๆ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปหาทำกันนะจ๊ะ และนี่คือ fight แรกของพวกเรา damage ต้นเกมของเอริน
นั้นโคตรจะเบาเลยครับผม ulti เม็ดละร้อยห้าสิบปิ้วปิ้วปิ้ว
ชื่อ
first blood
และนี่คือความตึงของรอเรียวฝั่งตรงข้ามดูมันรำ
โอ้โหอือหืออ่าฮะ
ดูชื่อของ Charlotte นั่นสิ สอนเกลียนให้เรียนรู้ มันช่างเท่เหลือเกิน ผ่านไป แปด นาทีครับ ตอนนี้เกมอย่างตึงสกอร์ที่ สี่ต่อ แปด นะฮะ และฉากต่อไปนี้ขอให้เรียกผมว่าน้องเอรินปอเต็กตึง เธอคือหน่วยเก็บซากที่เก่งที่สุดในจักรวาลแห่งนี้ และนั่นซากปลาหมึกยักษ์แห่งท้องทะเลอันกาตาร์กติกา ไอสัตว์นั่นมันไก่แล้ว มีที่ไหนละอันกาตาร์กติกาน่ะซากตัวต่อไปรอเรียวตัวตึงแห่งวังหลวง และนั่นนายจะไปไหนหนุ่มน้อยนินจา แห่งหมู่บ้านโคโนเฮะเฮ้ย แห่งหมู่บ้านโคโนโฮะเฮ้ย แห่งหมู่บ้านโคโนฮะ และนี่คือคำถามที่ผมอยากให้ทุกคนเม้นตอบกันหน่อยว่าผมเก็บ quad kill มาอย่างเท่แล้วมาโดนในตัว
บ้านี่ solo queue ได้ไง
และตอนนี้ผมมีลูกแก้ว Arctic Orb ใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะห้าวๆหน่อยนะนะ
ฉากนี้ Charlotte คำนวณ damage ไม่ทันนะครับตัวแตก
และนี่คือหนึ่งในความสามารถที่กวนตีนที่สุดของน้องเอลินเมื่อเขามีลูกแก้วแล้ว หลอกล่อให้คนตายใจแล้วก็เปิด ulti ยัดใส่ซะแล้วความชิบหายก็เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ผมโดน Forest Wanderer ตาย จากนั้นเพื่อนของผมก็ค่อยๆทยอยล่วงหล่นลงไปทีละคนสองคน ความตึงของลอเรียวฝั่งตรงข้ามนั้นทำให้นาตาย่าไม่รอด ความหวังเดียวของเรานั้นอยู่ที่ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าเรียวมะ แล้วก็แพ้ ไปต่อกันที่วัยรุ่น taste ดีเอลันดอร์กันนะครับผมบอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้ไม่ได้จับมานานจะจัดทุก skill ของเอลันดอร์นั้นสามารถใช้ข้ามคืนได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วจงระวัง buff ฟ้าของคุณให้ดี ฉากนี้ผมละช่างสงสารแก๊กฝั่งตรงข้ามจับใจเขาโดน stun แบบไม้หยุดจนในที่สุดก็ตัวแตก และฉากนี้ผมขอยกความดีความชอบทั้งหมดให้กับโอเมก้าเขาผลักช้างเข้าปากอ้อยได้ดีสุดๆ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้สิ่งนี้ จริงๆ แล้ว ulti ของเอลันดอร์เอาไว้ใช้ last shot ไม่ใช่ไร และนี่คือสภาพของอาอีที่โดนเอลันดอร์เวทป่ายับเยินจนไม่เหลืออะไรเลย แล้วไอฮีโร่ที่ชื่อว่าเอเลนดอร์นี่มันเกิดแล้วเกิดเลยนะ ไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้จริงๆครับ ถ้าไม่ได้ draft ตัวแก้ทางมานี่ผมบอกเลยว่ายากจัดๆฮะ แล้วพอความเหลื่อมล้ำทางสังคมเกิดขึ้น ผมก็อดใจไม่ได้ครับที่จะแอบเข้าไปโยนเล็กน้อยฮะ แล้วก็ skill สองมา คือตอนฮีโร่มันมาใหม่ๆ ผมชอบเล่นอะไรแบบนี้ฮะ สนุกดี คือการที่เราใช้ skill สองทิ้งผีเสื้อไว้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถไปได้ไกลขึ้น มาดูกันว่าเล่นกวนตีนแบบนี้ผมจะตายเมื่อไหร่นะฮะ และใช่ครับเล่นมากๆเนี่ยมันก็มีพลาดกันได้ อันนี้คือผมกด skill สองไม่ทัน แกคงงงมากอะว่าแบบไอเอรันดอร์มันเดินมาทำไมวะ ฉากนี้ก็คือผมอยากแบ่งให้เพื่อนๆเขาเล่นกันบ้างนะ เพราะว่าผมมา kill ไปเยอะแล้ว แต่ว่าสลิมครับอยู่ดีปาหอกโดนเฉย และสายเลือดแห่งนักล่าของผมที่อยู่ในตัวก็ชูชันขึ้นอีกครั้ง ผมวิบวับใส่มอทอสด้วยสัญชาตญาณจนเขาล่วงลงไปหมดตี้
และก็ชนะในที่สุด
ไปตอนที่ฮีโร่อักษร E ตัวสุดท้ายครับ ชื่อของเขาก็คือเออร์รอลหนุ่มโสดผู้มีแขนขวาขนาดใหญ่ เขาฝึกกล้ามเนื้อส่วนนี้ให้แข็งแกร่งด้วยการวิดน้ำวันละ ห้าสิบ รอบ เอ้ย วิดพื้น และถ้าคุณสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ skill สองใส่ creep แล้วก็นี่คือคำตอบครับ มันมีตัวมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ฟาดหน้ามันสักทีหนึ่งอะไรนะ หัวใจของฉันสั่งให้เข้าไป แต่สมองบอกให้หยุด
นั่นลูก จี เอ็ม นะเว้ย
งั้นเหรอ ช่างหัวมันไม่ใช่ main กู ข้าศึกอยู่ทางทิศตะวันออกมุ่งหน้าลงใต้ พบศัตรูแล้วโทรกลับด้วย เปลี่ยน โถเชี่ยอะไรกูเล่นเกมอยู่ ฉุกเฉินฉุกเฉินคำสั่งจากเบื้องบน ห้ามทำร้ายคิกซี่เด็ดขาด ฉุกเฉิน
อะไรนะ จัดหนักใส่คิกซี่ โอเคเพื่อน
และในขณะที่ผมกำลัง warp กลับบ้านกะว่าจะไปดู Netflix เรื่อง Queen of Tears ต่อซะหน่อย เพื่อนแม่งก็บวกกัน
จังเลย
สัตว์กูต้องมาทำงานต่อ โอทีกะดึก และนี่คือฉากที่ประธานบริษัทต้องมอบโบนัสให้ผม โอ้โหประเทศละเกิน ใครคิดว่าช็อตนี้สวยงามอย่าลืมกดไลค์มากันด้วยนะครับ และคนเท่เนี่ยทำอะไรก็เท่ ขนาดเดินมาตายโง่ๆยังดูเท่
ทำไมมึงแรงกันจังวะ
และฉากนี้เหมือนกับอยู่ในละครหลังข่าวช่อง เจ็ดจุดห้า คนร้ายจัดการนางเอกได้สำเร็จและเพื่อนม่งดำของเขาก็ขับมอไซค์มารับและหนีออกไป ฉากนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คนเยอะกว่าก็ชนะ fight ในที่สุด และฉากนี้ผมอยากให้มี skin เฮลิคอปเตอร์ของเออร์รอลจริงๆ
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เอือ
และนี่ก็คือ skill สองของเออร์รอลหำน้อยที่มี stack ไม่ครบ ห้า อัน
แม่งโคตรเล็กแล้วก็เบาจะจัด
แล้วเรียวมาเขาจะรู้หรือไม่ว่าผมเอามันจริง ตายซะเถอะเพื่อน เกมนี้พวกเราทั้งสองทีมสู้กันมาจนถึงนาทีที่ สิบ เก้า นั่นคืออายุของผมเองเฮ้ยจะขึ้นเลขสองและเซ็งว่ะชนะในที่สุดและฮีโร่อักษร F ตัวแรกก็คือเฟนิกซ์เนื่องจากฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเป็นตัว burst damage ค่อนข้างเยอะเกมนี้ก็เลยจำเป็นต้องใช้ขวานฟาร์มและนี่ก็คือ fight แรกของผมในเกมนี้มันค่อนข้างที่จะทุลักทุเลผมเกือบตายด้วย execute ของทาร่าและการพุ่งมาของมวยนั้นมันช่างน่ากลัวแบบสุดๆโชคดีที่เราสามารถหยุดเขาไว้ได้เฟนิกซ์นั้นขึ้นชื่อเรื่องการฟาร์มที่รวดเร็วและเป็นตัวป่าที่เก็บ objective ให้เพื่อนได้เป็นอย่างดีแล้วเดี๋ยวนี่มันอะไรกันฝั่งตรงข้ามมาทำไมกันมากมายขนาดนี้นี่พวกเธออยากกินเม็ดมะยมสี่ stack ขนาดนั้นเลยเหรอสองเป้าหมายแรกร่วงหล่นลงไปอย่างง่ายดายและตัวที่สามมันกำลังพยายามเล่นงานผมแต่เธอไม่ต้องห่วงฉันนะอารยาเพื่อนฉันอยู่กันเยอะมากจังหวะนี้เก็บ triple kill มาได้ด้วยและอย่าบอกนะว่านี่จะเป็น quad kill เฮ้ยใช่และนั่นมันจะเป็น mega kill oh my god และหลังจากที่ผมบรรลุโสดาบันแห่งการเล่นเฟนิกซ์ผมมาที่นี่เพื่อร้องเพลงให้ประชาชนฟัง อืมอืม
อ่ะอืมอีหละอืม
และหลังจากที่ผมร้องเพลงเสร็จจุดจบของชีวิตก็มาถึงฝั่งตรงข้ามรัวหมัดใส่ด้วยความแค้นและกูจะรอดยังไงเนี่ยและถ้าคุณงงแล้วก็ว่าตูเลนตามผมมาทำไมผมจะบอกให้คุณรู้เอาไว้ว่าผมก็งงเหมือนกันเกมนี้ทีมเรามีตัวยืนค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นทาจิโอเมก้าหรือแม้แต่ carry อย่างลุงโมเลนก็ช่วยผมยืนได้อิกนิสก็โคตรถึกเฟนิกซ์อย่างผมก็เลยทำ damage อยู่ด้านหลังอย่างสบายและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งเดียวที่อันเลนทำกับผมแบบนี้เขาไม่สนใจเลยว่า skill สองเฟนิกซ์จะหลบได้หรือเปล่าแค่คนที่ล็อกหัวนั้นเป็นเฟนิกซ์ก็พอนั่นไงแม่งมาอีกแล้วโดดใส่หัวกูจนได้หือจะหลบกด skill หนึ่งเพื่อถีบตัวออกมารอดตายไปได้หนึ่งช็อตและใช่ครับถ้าผมเข้าใกล้เขาเมื่อไหร่เขาจะโดดใส่ผมทันที
มึงไปโดดคนอื่นบ้างก็ได้โมลงโมเลนก็มี
และนี่คือฉากวัดใจกันหน้า Dark Slayer โชคดีที่ทีมเราได้ก็ตูเลนทำหน้าตาลังเลเหมือนอยากจะ kill ใครสักคนในทีมเราแต่เขาคงไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วทาจิทีมผมนั้นเล่นดีมากๆเขาช่วยพวกเราเก็บไวเลตฮีโร่ตัวสุดท้ายของฝั่งตรงข้ามได้และนี่คือวาระสุดท้ายของนายแล้วอันเลนคุงรอบนี้เขาตัดสินใจไม่โดดใส่เฟนิกซ์ stack ตูมตามที่ตัวเขาเป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยและเรื่องประหลาดของเกมนี้ก็มีอยู่ว่า offlane ของเรานั้นอยากเล่นแกล็กเขาโชว์อัตราชนะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ สิบแปด รอบเนื่องจากเป็นอัตราชนะที่สูงมากเราจึงกดให้เขาผมเชื่อใจพี่แกล็กคนนี้มากแบกผมด้วยนะครับเพราะผมน่ะมันคือ florentino เกมแรกยังไงล่ะ
ผมเกมแรกครับไม่เป็นไรครับ
ได้ฟังแบบนี้ก็ชื่นใจพี่แก๊กบอกว่าแบกไหวแน่นอนและนี่คือการเล่น florentino ป่าครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีของผมเดินไปเก็บดอกแป๊บไอเชี่ยมันไม่ใช่ดอกของเรา
คำถามคืออะไรรู้ป่ะไอ้แก๊กที่บอกว่าจะเล่น offlane น่ะตอนนี้มันไปอยู่เลน carry อะไร
วันนี้และสุดท้ายผมก็ต้องมานั่งเคลียร์ creep offlane และเผชิญหน้ากับคู่อริอย่างคิริโตะคุงแต่ว่าแกอย่าคิดว่าคนอย่างฉันน่ะรำ florentino ไม่เป็นนะเว้ยเพราะถ้าแกคิดอย่างนั้นน่ะคือคิดถูกละ
ไอสัตว์กูเพิ่งรำเกมแรกนะครับ
และทันใดนั้นเองก็มีวีร่าเดินมาและมือ นี่มันของเกานะ และนี่คือฉากที่ main Florentino ต้องกำหมัด ผมเบ้ไปทางซ้ายและไม่โดนดอกตัวเอง พยายามใช้ ulti หนีออกมาได้แต่เพื่อนผมนั้นไม่รอด ฉากนี้ผมพยายามมากขึ้นในการรำใส่ศัตรูแต่ก็ยังดูค่าค่าเขินเขินแปลกแปลกแหว่งแหว่งอยู่ดี
ฉันทำสิ่งโจดื่มใจอาจูเดินโจเดิมจี
แกล็ก double kill อะไรวะนั่นน่ะ
และนี่คือ Florentino เอวหวานฟาร์มแบบพริ้วๆ
หนึ่งในวิชาการรำของ Florentino ที่ดีสุดนั่นก็คือ การกั้นหายใจรำยังไงล่ะฮึบ ขึ้นมาหายใจแป๊บนึงรำต่อฮึบ ใช้ได้ สูตรนี้ใช้ได้ฮึบ ผมทำสำเร็จแล้วครับ ที่จริงคือกูขี้เกียจพาก ตัว main ของฉันนะคือลิงวัดหนัง แล้วฉันจะพลาดการลำแบบดักพุ่มได้อย่างไรกันล่ะฮะ จัดการเจ้านี่ก่อนเลยคิริโตะคุงตามด้วยลูกรัก จี เอ็ม คริกซี่ ส่วนไอ้หมอนี่ต้นเกมมันมาเวท buff ฟ้าฉัน ตายซะ และนี่คือฉากที่โคตรจะงงผมรำคิวกอดอยู่ดีๆก็ได้คิวกิลเดอร์เฉย นี่มันตัว bug แห่งเกมชัดๆ Florentino ต้องถูก nerf หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแบบนี้ ผมไม่ปฏิเสธเลยครับว่าเกมนี้เพื่อนผมแม่งเล่นกันโคตรดีเลย เอลินนั่นมัน triple kill อีกแล้ว และนี่คือหนึ่งในฉากของ Florentino ที่รำมั่วซั่วที่สุด และใช่ครับเอลินทีมเรานั้นเก็บหมดตี้อีกครั้ง
ชาติหนาไหนทีสู้
และฮีโร่ใหม่อย่าง Charlotte มาไม่ทันตัว C ผมจึงขอแถมให้ในคลิปนี้เลยกันแล้วกัน ซึ่งตอนนี้ผู้เล่นเม็ดส้มหลายคนก็นำ Charlotte เข้าป่ากันเกือบครึ่ง แต่ผมเชื่อว่า Charlotte จะได้รับ buff ในอีกไม่ช้า และเมื่อถึงตอนนั้น Charlotte ป่าจะหายไปแทนที่ด้วย Charlotte offlane หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบโคตรตึง
บนเลยจ้าน้องสาวไปเดินเล่นกับพี่ไหมอ่ะเดินเล่นที่บ่อน้ำอ่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันคือผู้ชาย ฉันชื่อว่าจ่ารอด ฉันแค่ยืมกระโปรงเมียมาใส่เฉยๆเฟ้ย มันเป็นแฟชั่น และนี่คือการเผชิญหน้ากันของสองนักจับแห่งจักรวาล rov และนี่แหละคือที่มาของสุภาษิตที่ว่าจับทีหลังดังกว่า
หึมันมีอันนี้ด้วยเหรอวะ
พวกนายซุ่มอยู่ในพุ่มนั้นในขณะที่มีเลือดอยู่น้อยมาก มันจะดูถูกกันเกินไปแล้ว ฉันไม่ใช่ฮีโร่ tier F นะเฟ้ย แต่เป็น เอฟ เอฟ อาร์ ตะหัก
หยอกมันอยู่ที่คนเล่น
ฉากนี้ผมพูดตรงๆว่ามันเคี่ยวอเลสเตอร์มากๆ ก็เลยเลี้ยง stack รอจังหวะอาจจะว่ามาแล้วก็โยกกันหน่อยพวก
เมรอน อีเมรอนเมลอนลอ
เดี๋ยวมันคนละจังหวะแล้วเว้ย เฮ้ยไอเลสเตอร์มันรอดไปจนได้ และนี่คือฉากที่น่าตื่นเต้นและเร้าใจที่สุด มี skill มากมายหลายอันที่ผมต้องหลบไม่ให้โดน ค่อยๆบรรจงหล่อล้อม stack หนึ่ง สอง และ สาม จากนั้นเข้าไปรำ passive แล้วต่อสู้กับยานด้วยจำนวน เอช พี ที่น้อยกว่า ผม skill สองใส่มันว่าวแล้วมันก็ flick มาทุบว่าวต่างคนต่างว่าว
อ่า แตกสักที
หมายถึงยานะน้องๆหนูๆ และ main Charlotte ตัวจริงเนี่ยเลือดเหลือแค่นี้เขาไม่กลับบ้านกันหรอกเขาดูดเลือดจาก creep ป่าเอา ใช้ skill หนึ่งปาก่อนแล้วค่อยใช้ skill สองน่าจะทำให้ cooldown เร็ว แป๊บเดียวเลือดก็ใกล้เต็มแล้วเนี่ยเห็นไหม แล้วถ้าเกิดเป็นนาทีฉุกเฉินแล้วก็เราสามารถใช้ skill สองแล้ว ulti เข้าไปได้เลยอาชละฮึบเก็บอีกหนึ่งช่วงนี้อากาศร้อนนะคุณผู้ชมว่าไหมผมก็เลยเดินมาบอกให้เตียวเซียนช่วยแช่แข็งให้ผมหน่อยก็แค่นั้นเอง ฉากนี้มันช่างเหมือนซีรีส์เกาหลีพระเอกมาช่วยคนรักของเขาที่โดนจับตัวไปและใกล้ตาย
เซว่าชื่อ Hey hey
เควนเชนะ It's okay
อีแม่อยู่ใส
บอกฮูเดและนี่คือฉากสุดท้ายของเกมนี้ใช่ครับผม skill สองว่าว ulti มันก็เลยไม่ติด stun ผมขอแก้เขินด้วยการรำ passive ก่อนจบเกมแบบสวยงาม เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย และท้ายคลิปนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม A to Z ชาวไร่ ซึ่งตอนนี้ก็ถึงตัวอักษร F กันแล้วและขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ต้องรอนาน เนื่องจากผมอยากให้คลิปซีรีส์นี้เป็นคลิปที่มีคุณภาพสูงที่สุด ผมจึงบรรจงตั้งใจเล่นและเลือกเกมเลือกฉากให้ดีที่สุด รวมถึงภาคให้สนุกที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย รวมถึงฮีโร่นอก meta ต่างๆ ก็อย่าไปหาทำตามกันนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงก็เพียงพอ สุดท้ายนี้ผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ pjy Gamer ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ